สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเล็บนะคะ มีเล็บใหญ่กับเล็บน้อยนะคะ เราจะมาดูเล็บใหญ่กันเลย เล็บใหญ่จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะออกให้ดูนะคะ
อยู่กับย่าแล้ว ดื้อวันนี้ย่าตีเลยเห็นไหม กลัวไหม
นี่ค่ะ ใส่ให้ดูเลย
ย่าไม่ได้ตีแรงอย่างแม่เลยนะ เห็นไหมป่ะ ย่าตีแรงไหม ย่าตีแรงไหม
ย่าแม่ แม่อะไรมันเจ็บตา
ก็เราไม่ได้ทาตา
นี่ค่ะเล็บใหญ่
อืม
แล้วก็มาดูเล็บอันน้อยเลยนะคะ
แต่ดังเข้าตาหนู
เล็บอันน้อยมีสิบอันค่ะ
ไม่
นี่ค่ะเล็บอันน้อย ใส่ให้ดูแค่ห้าอัน นี่ค่ะ จะใส่ให้ครบสิบอันเลย
เก็บเนี่ยเก็บรีโมทเก็บอะไร นั่นน่ะเอาเอามาไว้บนนี้เนี่ย
มัน
รีโมทอะ เดี๋ยวของปู่หาย แล้วยงวงมันนั่นอยู่แล้วไปไหนยงวงนะ
ไม่รู้
เนี่ยเอามาไว้นี่เนี่ย
นี่นะคะใส่ครบแล้วค่ะ
เอามาไว้ให้นี่ให้หมดรีโมทแอร์มาเก็บ เดี๋ยวบ่ายสองเดี๋ยวพี่โบเขาเปิดเอง
ใส่ครบแล้วนะคะ
พี่โฟทำไมมันนุ่มจังอ่ะ ทำไมมันนุ่มจัง
มาเข้าฟางพี่ถ่ายคลิปแล้ว นี่ค่ะมาแล้วค่ะ อ่ารีวิวสกุชี่หน่อยค่ะ
เนี่ยเหรอสกุชี่
แกะเลยไหม
แกะเลยค่ะ แกะแล้วนะคะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน สวัสดีค่ะชื่อน้องข้าวฟ่างนะคะเก๋มากเลยค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
<laughs> มาทำสกุชี่ค่ะ
อันนี้ทำเสร็จแล้วเลยค่ะ
อย่าตบดาวพี่โผ อืมอ่ะให้ดูใกล้ๆโอ้ กันไกล กันไกล
ตัดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ตัดใหม่ไง
นี่นะคะอ่ะอันนี้คือทากุชิอีกอันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดดูกันเลย
เฮ้ย เปิดเองเปิดเอง
เอาเอาเล็บแคะเอาเล็บแคะ เอาเล็บไหนก็ได้แคะอะ
ไม่เป็นไรค่ะ ถอดเล็บก่อนนะคะ โอ้
เดี๋ยวหาย
สโอ้ my god
กล้องล้ม เอาค่ะขยับมาค่ะ
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ อือเก นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาให้ดูค่ะ ได้ไหมวะ อ๋อ หน้าแดง
เฮ้ย เฮ้ยเก
เฮ้ย เก๋ที่ไหนล่ะ
เฮ้ย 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 โห เอาเอาเอาให้ดูเลย หลับตาก่อนค่ะหลับตาก่อนค่ะ
แบบนี้ค่ะ
แล้วก็ดึงออกมา
มันติดกาวค่ะ อุ้ย
สกุชี่ขาดไม่เป็นไรค่ะแต่แต่แต่กระดาษขาดได้ค่ะ ค่ะ
พรุ่งนี้หนูก็ต้องมาอยู่กับย่าเนี่ย
หนูไม่รู้ พรุ่งนี้อยู่กับพ่อ
พรุ่งนี้พ่อไปทำงานเนี่ย
ของใช่พรุ่งนี้อยู่กับพ่อ พรุ่งนี้ไปอยู่กับพ่อ
จะไปอยู่กับพ่อใช่ไหม
ใส่เล็บก่อน
ใช่
ใส่เล็บกับไม่ใส่
อายุคลิปไปก่อน
นี่นะคะ แล้วแกะออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรา จะให้ดูเลยนะคะ เอานะ หนึ่งสองสาม นี่ค่ะ ปูไทยค่ะ เรามาแกะกินกันเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะปูไทย นี่นะคะคือสกุชชี่ที่เราแกะมาทั้งหมดเลยนะคะ นี่นี่คือซองนะคะ แล้วก็นี่เล็บของเราค่ะ ไหนไหนชูเล็บสิคะ สวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เอื้อ
บ๊ายบาย